กัด
ปวดปวดพอดี
แล้ววันนี้ ป้าถักเปียสวยเนี่ยนะหันหลังมาดิ ปกติถักไม่เท่ากันวันนี้ถักเท่ากัน ฮะใช่ไหมเท่ากันไหมนาโป
เท่า
เท่าไหม
เท่า
แล้วนี่ อานาไหนขยับลงมาดิ ดูหน่อยดิไม่ใช่ไม่ใกล้เกินจะดูผม มัดผมเองเหรอ
นโปมัด
ทำไมมัดล้มหลวมเหมือนคนแก่เลย
นโปมัดให้
ฮะ แล้วอโปอ่ะ
นโปอยู่ด้วย
อโปมัดเองเหรอ ปอ
มัดเอง
มัดเองเหรอ
เอาพี่นะ
มัดเองหรืออนามัดให้
นโปมัดเอง
หันหน้ามานี่สิ จะคุยกับใครข้างหลังอ่ะจะให้คุยกับใครเนี่ย หันหน้ามาเนี่ยมัดเองเหรอเนี่ย
มัดเอง
แล้วมัดทำไมมัดของตัวเองอย่างแน่นเลย แล้วมัดให้เพื่อนทำไมมัน
มันแบบคุณยาย
หลวมๆอย่างนั้นอ่ะ
ก็เหลือเหลือเหมือนกันคุณยาย
เนี่ย ฮะ ทำไมมันมันเป็นหลวมๆอย่างนั้นอ่ะ
ก็สวยดี
หนาวไหมไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาหนาวไหม
ไม่หนาว ไม่หนาวคุณยาย
ก็
หืม
สวยดีไม่หนาว
ฝรั่งบอกว่าคุณยายสวย
อะไรนะ
เราบอกว่าคุณยายสวย
นาโปว่าคุณยายสวยก็พี่นาเป็นคุณยาย
แล้ว ยกสาวล่าป้าป้าอยู่ไหนเนี่ย
น้องโฟสอยู่นี่
ไหนว่า
น้องโฟสนั่งดูดนิ้วตัวเองอยู่เมื่อกี้
ใจ ใจ ใส่แมสแล้ว เปิดหน้าให้ ท่านผู้ชมดูหน่อยเร็ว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 ไหนไหนไหนมานี่ก่อนมาคุยก่อนไม่ไม่คุยกับ
เครื่องบินเครื่องบินปะ
ลูกสาวล่าเลยเนี่ยมานี่ก่อนเร็ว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 มาคุยก่อนเร็ว
เครื่องบินลำใหญ่จังเลย
มานี่เร็ว กระบอกน้ำอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า
นี่โฟสก็สวยเหมือนกันเนี่ยดูผมเนี่ยหันหันหลังมาเนี่ย
สวยแล้วไงเนี่ยน้องโฟสแกล้ง
ไม่สวย
สวยเหมือนกันแกล้งใครไม่แกล้งหรอกเขาเลิกแกล้งแล้วเนาะ
ยัง
เลิกแกล้งยัง
น้องโฟสยังเตะน้องโฟกัสอยู่
ไหนลุกขึ้นลุกขึ้น เลิกแกล้งยังเลิกแกล้งพี่เขายัง
น้องโฟสยังเตะน้องโฟกัสอยู่
หืม เลิกแกล้งพี่เขายัง
แกง
เลิกแกล้งแล้ว
ก็เห็นน้องโฟสยังเตะน้องโฟกัส
หิวข้าวไหม
หิว
หิว เอาแล้วไม่ได้กินเหรอป้าทำให้กินหมดไหม
หมด
น้องโฟสกินหมด
กินหมด
ไหลตดทำเพื่อ
กินหมดแต่นิดเดียวนะ
ไม่ได้ตด
อืม
น้องโฟสเหมือนตด
เดี๋ยวก็
โฟสตดนู่นไงอาคารสี่ไม่ใช่นั่นไงอาคารห้า
ได้เบรกแล้วไปก็ เดี๋ยวโฟร์เบรกกี่โมงเนี่ยสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมง
น้องโฟสไปกินข้าวไว
กินไข่ทอดเหนียวเหม็น
น้องโฟสไป
สิบเอ็ดโมงหรือสิบโมง
ของน้องโฟสสิบโมงของน้อง
นอนลืมไปกินข้าว
นั่นแหละ
ข้าว
อื
ของนาสิบ
ม
โฟกัส
เอ็ด
วันนี้ไม่ปวดนะท้อง
ของ
ฮะกินข้าวมันเยอะๆได้ยินไหม
ข้าว
ไม่ต้องมาทำหน้าทำตามันเดี๋ยวมันก็เป็นโรคกระเพาะอีกโรคกระเพาะนะเพราะมันกินข้าวไม่ตรงเวลา
อยู่โรง อยู่โรงเรียนนะกินข้าวจะหมดทุกที
กินข้าวน้อย เอา
กินหมด
ไปเข้าเรียนมันจะสายเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ยบ๊ายบายบ๊ายบาย
ย นับโบ